ขึ้นราคานะฮะแต่มันขาดตลาดไปเลยทีเดียวนะฮะเชลฟ์วางของนี่คือโล่งเลยนะฮะ สิบสาม พฤษภาคมปัญหานมผงสูตรสำหรับทารกขาดแคลนในสหรัฐเนี่ยกำลังจะได้รับการแก้ไขในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ โจไบเดนได้กล่าวว่าสหรัฐกำลังดำเนินการร่วมกับผู้ผลิตเพื่อให้มีการนำเข้านมผงสำหรับทารกมากขึ้นโดยเขาเนี่ยได้กล่าวว่าในไม่อีเอ่อในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยเราจะได้นมผงทารกเพิ่มมาวางบนชั้นมากขึ้น ดอกเตอร์โรเบิร์ต คาลิฟนะฮะกรรมาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า เอฟ ดี เอ ได้กล่าวว่า เอฟ ดี เอ จะประกาศแผนในสัปดาห์หน้าเกี่ยวกับการนำเข้าผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตแล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างประเทศอย่างไร รวมไปถึงทางเลือกใหม่สำหรับบริษัทในสหรัฐด้วย ทาง เอฟ ดี เอ เนี่ยได้ตั้งเป้าหมายไปที่กระบวนการที่รวดเร็วในการนำเข้าผลิตภัณฑ์จำนวนมากขึ้นมาวางบนชั้นวาง ซึ่งก็จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย คุณภาพแล้วก็การติดฉลากสินค้าด้วย ตลาดนมผงทารกในที่ผลิตในสหรัฐเนี่ยนะฮะมีมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ต่อปี ในขณะที่การนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมีข้อจำกัดค่อนข้างจะสูง แล้วก็ต้องเสียอัตราภาษีที่ค่อนข้างจะสูงด้วย ดังนั้นแล้วเรียกได้ว่าการผลิตนมผงสำหรับทารกในสหรัฐเนี่ยนะฮะก็คือผลิตกันในประเทศแล้วก็ขายกันในประเทศเนี่ยแหละซะส่วนใหญ่นะฮะ ซึ่งทั้งนี้เองนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยภายในประเทศก็ขาดแคลนอย่างหนักเลยนะฮะอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ชั้นวางของนี่ก็โล่งเลยทีเดียวดังนั้นแล้วทาง เอฟ ดี เอ ก็จะประกาศแผนนะฮะสำหรับว่าจะ นำเข้านะฮะนมผงมาจากต่างประเทศอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวจะประกาศแผนการดำเนินงานต่างๆนะฮะว่าจะทำอย่างไรอะไรต่อไปในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเอง ตอนนี้นะฮะเรียกว่าบรรดาพ่อแม่ชาวอเมริกาเนี่ยนะฮะต้องพึ่งพึ่งพานมผงทารกเป็นจำนวนมาก โดยทารกที่เกิดใหม่ในสหรัฐนะฮะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่จะได้รับนมแม่เพียงอย่างเดียวนะฮะในช่วงสามเดือนแรก ตามรายงานของศูนย์ควบคุมโรคแล้วก็ป้องกันโรคเมื่อปี สองพันยี่สิบ ภาวะขาดแคลนดังกล่าวเนี่ยนะฮะประกอบกับอุปสรรคของห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในรอบกว่า สี่ ทศวรรษทำให้ผลิตภัณฑ์นมผงทารกประ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะขาดตลาดทั่วประเทศเลย ทางด้านประธานสภาผู้แทนราษฎรแนนซี่โพเลซีนะฮะได้ออกมากล่าวว่าภาวะขาดแคลนส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อผู้หญิงและก็เด็กที่ด้อยโอกาส โดยทางสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์ข้างหน้านี้จะนำร่างกฎหมายขึ้นเพื่อมอบอำนาจฉุกเฉินให้กับโครงการ ดับเบิลยู ไอ ซี เพื่อแก้ปัญหาการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็การเรียกคืนโดยผ่อนคลายนะฮะกฎระเบียบที่ไม่เกี่ยวกับความปลอดภัยนั่นเอง เรียกว่าตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะ นมผงสำหรับเด็กเนี่ยนะฮะคือเนื่องด้วยอย่างที่มีการรายงานออกมาเนี่ยนะฮะก็คือว่าเด็กส่วนใหญ่ในสหรัฐเนี่ยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่เกิดใหม่เนี่ย จะดื่มนมแม่เพียงอย่างเดียวภายในช่วงสามเดือนแรก หมายความว่า อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะกินนมผงตั้งแต่เด็กเลยนะฮะหมายความว่าก็จำเป็นจะต้องใช้นมผงเป็นจำนวนมากนะฮะซึ่งก็เลยนอกจากนี้นะฮะก็ทำให้ขาดแคลนด้วยของบนชั้นวางของเนี่ยก็โล่งเลยอย่างที่เห็นนะฮะ นอกจากนี้นะฮะมันก็ยังมีอีกบริษัทหนึ่งเช่นกันที่อยู่ในสหรัฐด้วยนะฮะก็ถึงแม้ว่าจะมีของเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้ถ้าหาซื้อนมได้มันก็มีนมอยู่บริษัทหนึ่งนะฮะที่ก็มีการร้องเรียนนะฮะว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งทางบริษัทก็ได้เรียกคืนไปแล้วนะฮะเรียกว่านอกจากนมจะขาดแคลนหาซื้อไม่ได้ถ้าหาซื้อได้ก็ติดเชื้อแบคทีเรียไปอีกนะฮะเรียกได้ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เป็นปัญหาใหญ่สำหรับสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะฮะเนื่องจากว่าเด็กๆก็จำเป็นจะต้องกินนมซึ่งมันก็ส่งผลต่อเรื่องของพัฒนาการของเด็กด้วยเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะว่า เอฟ ดี เอ เขาจะมีแผนอย่างไรออกมานะฮะสำหรับการนำเข้านมผงจากต่างประเทศเพื่อมาแก้ปัญหานมผงขาดแคลนภายในสหรัฐนั่นเอง เรียกว่า ข่าวในวันนี้ของเรานะฮะมีแต่ข่าวที่หนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะทั้งเรื่องของ